เฮ้ยเขาโคตรเมน สวย เฮ้ย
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 เอาว่ะ
เจ็ดแบบ
ปั๊มปั๊มเฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่าจ้าฮ่าจ้า
ล็อกขาล็อกขา
เฮียอยากออกซอนย่าแล้ววะไม่ไหวอย่างเงี้ย
ไม่นะ
สวยพี่เจม
ว้าว
สวย
วู้ ปอน
<laughs> จะไปอ่ะ
เออ
พี่เจมส์น้องบอกน้องเขิน
แต่พี่แต่แต่แต่พี่มีแค่พันเดียวนะ
ก็ก็พออยู่
พอที่ไหนวะพันเดียวอะ
สองสองคนสองคนเพิ่มแค่สองคนเพิ่มแค่ร้อยเดียวพี่เจมส์
แถวบ้านผมนะพี่
หรอ
มี
นี่เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่อะ
อืม
เข้าใจเลย
หมายถึงหมายถึงเล่นรถไฟเหาะ
อ๋อ
รถไฟเหาะเป็นพันเลยเหรอ
ตอนตีสะตอนตอนสามทุ่มอะนะ
รถไฟเหาะที่อะไรตอนสองทุ่มครึ่งวะเนี่ยไอสัตว์
เออ
เป็นพันเลยเหรอ
ดิสนีย์แลนด์พี่มาดิสนีย์แลนด์
ทีมสวนสนุก
<laughs>
มีสวนสนุกว่ะ
จัดประมาณนี้แหละ เฮ้ยเหนื่อยจังเลยวันนี้ขนของไปสองรอบ
อะไรดีนะ
ของอะไร
ขนของแหละคงไม่ใช่เด็กหรอกไอ้บอล
เฮ้ย
คือเตียงอ่ะมันเป็นเตียงหกฟุตเว้ยแล้วเหมือนประมาณว่า
เฮ้ยทำไมต้องทำไมต้องเป็นเตียงด้วยล่ะ
<laughs>
ทำไมเตียงต้องมาก่อน
ทำไมเรา
ฟังก่อนเดี๋ยว
ต้องพูดถึงขนาดเตียงด้วยวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือที่บอกว่าที่ต้องขนตอนคืนเพราะว่าเตียงมันหกฟุตแล้วมันมันวางตรงกระบะหลังไม่มันแบบลงไปไม่ได้ไงรอบที่แล้วอ่ะตอนที่ไปเอาเตียงอันเนี้ยมาแล้วเหมือนประมาณว่าตำรวจอ่ะมันเห็นใช่ปะ
ไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ เอาดิเอาดิ เออ เออเห็นเห็นเตียง
มันเห็นปั๊บ เห็นเห็นคนเห็นเด็กที่ซ้อนอยู่ข้างหลัง เฮ้ยเห็นเห็นเตียงแล้วประมาณว่ามันยื่นออกมาเข้าใจปะ
อุ้ยอะไรยื่น
คิดดีไม่ได้เลย
โอเคกูไม่เล่าละกูเจออะไรอ่ะ
เออ
ชาลอนน่ะ
อ๋อทารอนโอเคถ้าเป็นเดออนไม่ไหวนะเขาจะเอาหกแสนจริงๆมาอีกหมื่นเดียวนี่
ใช่
เฮ้ยมาร์คเลนก้าเลนก้าออกออกต้องออก
เฮ้ย
mythic อะไรมาร์คเลนก้าต้องออก
เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวอีกสักพักก็ล้านหนึ่งอะ
mythic อะไร คุยคุยไม่ได้เหรอต้องไปคุยในเกมเหรอ
คุยกันอยู่
ไอ้มาร์กอะนะ
ไปในไอพี่มันในนี่มันหน้าโหลดมันพับจอไม่ได้ผมกลัวหลุด
เออไม่เป็นไรคือคือพี่มันไม่คือก็
อืมเราเข้าใจ
คือเข้าใจแหละเข้าใจแหละ
ออกสมัยอะไรพี่ไม่ได้เล่นนาน
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพี่รู้พี่รู้
ออกสมัยอะไรพี่
ไม่เอาไม่พูด
ออกสมัยเด็กแล้วกัน
กูว่าให้กูถามว่าเลนก้าต้องออก mythic อะไร
อ๋อต้องออกไอ้นี่ดูดเลือดอ่ะ
อ๋อมึงไม่ main แล้วมึงไม่ main เลนก้าแล้ว
ทางนั้นต้องออกพุ่งได้กระโดดสองที
ไม่ไม่ไม่มึงไม่ main เลนก้าแล้ว
ไม่เล่นแล้วพี่
<laughs> ออกลูกตุ้มมึงเชื่อกูมึงลองเล่นดิโหดโหด
ลูกตุ้มอะไรวะพี่
เออแป๊บหนึ่ง
ก่อนเออ
ที่มันกดแล้วได้เลือดอ่ะ
อ๋อไงนะ ก็นั่นแหละที่ผมจองที่ผมก็ผมก็พูดอยู่ว่ากดเลยได้เลือด
เอาเหรอเออนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ผมพูดอันแรกเลย
เอาเหรอขอโทษขอโทษโหดออกลูกตุ้มตีกระจายโหดเลย
ให้เขาเล่น
รำคาญว่ะรำคาญว่ะ
อะไรของมัน
สวย
มุมไม่สวยเลย
อยากจะตอดจังมั้งอยากจะตอดจังมั้ง
เหมือนเด็กห้าวอ่ะถ้ามึงอยากจะห้าวขนาดนี้มึงควรเอาอีไนท์มาด้วยนะ
แค่แค่นี้พี่ แค่แค่นี้พี่
What
เตรียมมาแล้ว
เทป
โอ
พี่
ลง
้มึงห้าวเกินต้องให้กูพูดไหมล่ะ
รอรอเลย เฮ้ยรอทารอนดีกว่าไม่มาวะมันเสียเวลามาร์กนะถ้างั้นอะ
พี่ แปดแหวนแหวนแหวนไม่เสียหรอกพี่
เฮ้ยมันไปทางนี้ว่ะ
มึงห้าวเกินอ่ะ
เสียเวลามาร์กมันเสียเวลามาร์กนะ
น่าจะเอาอีไนท์มาด้วยอ่ะงั้นเราคงได้แบบได้คิวไปแล้ว
ใช่กูก็น่าจะเอาอีกไหนมาไม่งั้นทารอนก็เสร็จกูไปแล้วเนี่ยโคตรเศร้า
เมื่อกี้เกมเขาเดินไปทางไหนนะ
เหมือนจะฝั่งบนปะใช่ป่าวหรอมาร์ก
ใช่พี่บน
เฮ้ยมาร์กคุยกับพี่ได้ด้วย
ผมไม่เคยทิ้งพี่ไปไหนผมพูดแค่นี้แหละ
อืมซึ้งใจน้ำตาจะไหลภาพน้องชายผมลอยมาเลยครับ
พี่มัน
โอ้วนจังเลยกูไม่ใช่เล่นแอนิเวียเหมือนเมื่อกี้นะ
เหมือนกูเห็นเกฟอยู่
เกมมากลาง
ที่แบบจะแตกง่ายๆ
พี่ขึ้นทีทีมใหม่ก่อนหรือว่าขึ้นลูกตุ้มเลยพี่
ขึ้นเทียแมทก่อนอันเล็กอะขึ้นอันเล็กก่อนห้าทุ่มแล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปขนของอีกรอบนึงแต่น่าจะ
กดอะไรน่ะ
ขนขนขนเตียง
<laughs>
ทารอนหายแต่ว่ายังเวลห้าอยู่ไม่น่าจะแบบมีพิษมีภัยอะไรมากมาย
น้องบังให้ อุ้ยมันปามันปาป่องแป้งใส่น้องน่ะ
กลับบ้านนะ
นี่แน่ อุ้ยอุ้ยตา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 ยหมด <laughs> เรา
อ้าวเฮียกูลงมาทำไมวะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ทัน
โอ้ผมไม่แรงเลยว่ะ
เฮ้ยของพวกเมน สวย เฮ้ย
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 เอาว่ะ ปั๊มปั๊มเฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่าจ้าฮ่าจ้าคือจะเอาเอาเอาแอนิเวียกากาเกมเมื่อกี้มาเทียบกับ Syndra เกมนี้ไม่ได้หรอกนะครับ
อ่ากระโดดไปแล้ว
เฮ้ย
เออมันกระโดดไอยพี่มี stun ให้พี่มี stun ให้เอายัง
ปักบอลแล้วพี่
เป๊ะฮาโถโถมาร์คสุดไหมสุดปะ
พี่สุด
คือแบบ main jungle อะนะเราก็รู้แหละว่าต้องการอะไรว่า jungle ต้องการอะไร
เหมือนที่พี่รู้ว่าน้องเขาต้องการอะไรวะพี่
อ่ะแน่นอนดิว่า มาร์คเอานี่ได้นะถ้าจะเอาเออหรือว่าจะเวทก็ได้พี่กำลังไปช่วย
นี่ไปเลย
What the fuck
ที่ผมมีล็อกขาพี่
ล็อกดิ
น้องยังไม่หกเลยนะ
โอ้โหนิดเดียวเองอะมาร์คกลับบ้านก่อนเพิ่งรู้ว่าแก๊งไข่ตุงมีผู้หญิงแล้วมีผู้หญิงด้วยติดตามมานานแล้วนะเพิ่งรู้จริงๆเอ่อน้องฟ้าเป็นแบบว่าสมาชิกใหม่ครับเป็นสมาชิกใหม่ครับผม รถ
อืม
ได้เว้ย
กูปิงขึ้นว่ะ
ทำไงดีวะ น้องก็ปิงครึ่งละกินครึ่ง ขึ้น
เฮ้ยโอ้โห
ผมจะผมจะมาแต่ผมเห็นทันรอนไงผมเลยไม่กล้าเข้าพี่
กูไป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 มากูไป อย่าไปกลัวมาร์กอย่าไปกลัวมาร์ก
ไม่กลัวพี่ผมไม่กลัว
ชิบหาย
น้องโดนไม่นะ น้องเด็กนี่เลยน่ะ ลาก่อนอุ้ย
เออกูไปก็ได้
อุ้ย
เฮ้ยอะไรของเขาครับเนี่ย
เข้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดึงมันดึงโอ้โหตีคีบตีตายตีตายคีบ
ตาย โอ้โอ้ไม่โดน
ไม่ซูมใส่มัน
เฮ้ยรอดได้ไงอะ
สูงอะไรมองไม่เห็น
มาร์ค
อุ้ย ไม่ตายด้วยน่ะ
จริงมันไม่ตายวะพี่ทำไมนะ
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วน่ะ
โอ้โหเฮ้ยคิดไปแล้วว่ามันจะมาเฮียแต่แบบกะว่าแบบท่าสามน่าจะมาพอดีอะสะบัดมันตายเลยอะกลางหายล่าสุดมันกลับบ้านไม่รู้มันตอนออกมามันจะไปไหนปะ
น่าจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนหลำ
อืมสระบุรีก็น่าเที่ยวอยู่นะ
<laughs> ไม่น่าแล้วตอนนี้
<laughs> โควิด
ห้าคนแล้ว
สระบุรีจะล็อกแล้วนี่
อืมน่ากลัวอยู่นะตอนนี้สระบุรีอะ
อุ้ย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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไปเน้นเอาจินนะ damage มัน
ได้พี่
ว่า
damage หลักเลย
อยู่บนเคฟอยู่บน
อุ้ย
โอ้โห
เคฟอยู่บนเคฟอยู่บน
อุ้ย
สแต็กหมดอ่ะ
ไอเซอร์
สวย สวยเลยสวยเลยคุ้มเลย
ไอพี่เจมส์ซาลอน
อะไรอ่ะ
โอ้ไม่รอดแล้ววะ เฮ้ยรอดเฉย
เยอะพี่
ปอมเมียนตีอยู่อะ
ดึงมา
ถ้ากูไม่ปิงอ่ะเมื่อกี้นะกูแฟดอันติแล้วเชื่อกูไหม
เชื่อ
เนี่ยประเด็นคือกูประเด็นคือกูปิงไงกูปักหวาดทีหนึ่งปิงขึ้นไปห้าสิบแบบ
วอต
พี่แต่แต่ผมเล่นผมเล่นปิงห้าสิบตลอดนะอันเนี้ยปกติของผม
แต่ตอนแต่ตอนอยู่เกาหลีพี่พี่ก็เล่นร้อยกว่านะ
ของหนูมันค้างอยู่ที่สิบสี่ตลอดเลยอะ
อันนั้นคือปิงมันนิ่งไงมันนิ่งอันนั้นคือนิ่ง
กล้าแบบกินอยู่คนเดียวพี่ผมผมเองต้องผมแล้วแหละ
ไปด้วย
ต้องผมแล้วแหละเออก็คงใช่แหละ <laughs> เอาเอาเอากำลังไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
อุ้ย
มี
เกมพุ่งแล้ว
เกปลาป่องแป้งใส่
ล็อกมีล็อกขามีล็อกขามีล็อกขา โอ้ล็อกขาไม่โดน
สะบัดไปสวย
เอ้ย what the
เพนมาเพนมา
อุ้ยผู้ชายรูปหล่อ
ผมไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
พี่ระวังเทสดึง
เพนไม่มีแฟดเพนไม่มีแฟดไม่มีแฟด
ดึงแล้วด้วยพี่
ล็อกขาล็อกขา
เฮียอยากออกซอนย่าแล้ววะไม่ไหวอย่างเงี้ย
นี่นะ
สวยพี่เจม
ว้าว
สวย
วู้
เมื่อกี้นะแค่พี่เจมโยกอะโยกไอ้ที่นั่นอะกูปิงขึ้นไปห้าสิบอะอีกรอบนึง
ไอโยกอะ
แค่โยกเหรอวะ
แค่โยกก็ขึ้นไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ผมไม่อยากได้แล้วนะกูลมเสียใช่ไหมเวลาได้มันโยกเกินไป
ไม่นำมังกรว่ะ
ถ้ามันไม่ถ้ามันเสี่ยงก็ไม่ต้องนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองแซวๆดูอะ
ไกลมาก ได้พี่เอาผมสตันแหละ
ไม่ได้ละเล่นฟาร์มกลางนะพี่ผมจะเริ่มไปวิ่ง
ได้สอง
stun คนอื่นแล้ว โอ้ย โอ้ยเฮ
อันนี้น่าจะไม่โดนพี่
้ย
เดินวิ่งมาทางนี้
อันตีแปดวิอันตีแปดวิพี่
เอ้ย
นิดเดียวอ่ะ
รอดทำอะไรพี่กูเมื่อกี้
เออ
รอดไปนะมึงรอดไปนะกูแฟดมึงรอดไปนะ
ต้องไปช่วยเหรอ
กำลังไปเหมือนกัน
สวยพี่บอลพี่บอลไม่ยืนยิ้มเลยไอ้ยี่อ่ะ
โอ้โห แอดมาเอาอีก
ไม่รู้จะเอาใครก่อน
อุ้ยสวย
สวย
สวย
ชโนกับน้องจริง
ต้องได้นะมาร์คตัวเนี้ยต้องได้นะ
ได้ได้แน่นอนนะแต่ผมไม่มีสมัยจะได้
ได้แหละ
แกผมเดินออกแล้วผมรู้ว่าได้อยู่แล้ว
<laughs> เอ่อออกอันนี้ดีกว่ามันดูจะเท่ดีนะ
แต่เอาเละเลยพี่ผมจะไปกระโดดใส่รัวๆแล้วพี่
ไม่โดนนะ เอาหน่อยดิปอนมาแกะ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 น้องฟ้า
กูก็อยากอยู่อะถ้าไม่ติดว่ากูปิงอะ ไม่มีใครช่วยนะ
แล้วก่อน ตายว่ะ
สัญญา ก็ มีเหี้ย
โอ้โห
อ๋อลาก่อนลาก่อน
มันแฟดใส่ผมเลยพี่เลือดเด้งโทษทีเก็บพี่พี่พี่ไปอยู่กับผมสารอยู่กับผม
มึงน่าจะรอบ
แต่มึงไม่น่าแฟด
ผมก็เป็น skill หนึ่งอะ
ไม่นะ
ก็ไม่โดน
เหี้ยมองอะไรไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่ะตายคู่เลย ไม่นะถ้าเราอยู่แถวนั้นถ้าเราอยู่นี่พี่เจมส์
ถอยมาก็ได้น้องฟ้า มันมันไม่เห็นมันไม่เห็นหมายถึงว่าเราไม่เห็นดีกว่า
เราเห็นมันแล้วพี่เจมส์แล้วก่อนพี่เจมส์เราไปแล้วนะ
พี่ก็เห็นมันละ โอเค
<laughs>
มันไล่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ ไม่
คีบก็ได้
เจมส์ลาก่อนเลย
เจสไนเปอร์นะ โดนนั้นน่ะ
เฮ้ย
พี่เจมส์เขาดักดู stream หรือเปล่ามันน่ะ
ไม่หรอกเขาเห็นแล้ววิ่งเขาก็วิ่งไล่แล้วเมื่อกี้นะธรรมดาของคนแบบเล่นทารอนเนี่ยมันต้องหิว
อุ้ย
เออ
มามามา
พี่ control ตรงเนี้ย พอเกิดแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราจะกำลังไป
ควรตีไว้แล้วกัน
มีคนออน
ตารางตายแล้วนะ
มาร์ค
ไม่ถึงพี่ผมเบอร์ในบ้านไม่อยู่
วิเทสอยู่นี่น่ะ
โทษพี่
เดี๋ยวมันจะแฟดขึ้น
ไม่มีใคร
โอ้โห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 
โอ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนแตกนั้นเนี่ย
เอาโหน้องฟ้าพี่เออโอเคสวย
อ่ะไอ้เยอะเดินหลุด
เราเอ็นได้ไหม
เอ็นเหรอถ้าไม่ทันก็เอาสักกี่ทีเอาให้มันชัวร์ๆเพราะมันได้มังกรสี่
อย่างน้อยมันก็คุ้มอยู่อะถ้าเราแบบได้สักสองสักสองป้อมก็ยังดีอะ
ต้องแปลบอลลอนแล้วไม่งั้นเราจะเสียบอลลอน
เออว่ะเอาดิปะ
ตอนนี้เลยเหรอ่ะ
ใช่ตรงนี้เลยมันไม่คาดคิดหรอกไม่คาดคิดหรอกไง <laughs> แต่เรามันอยู่แถวเนี้ย
เห็นนะ
ตารางตาย
โอ้โหเฮีย
เป็นไง
กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเพนนีออนแม่งลงมาทีแบบ
โอ้พี่เพนอยู่ข้างในกับผม
คือมันแรงมากเลยอ่ะมันทำใส่พี่อ่ะประมาณพันหนึ่งอ่ะพริบตาเดียวเลยมี teleport
เดี๋ยวเราจะเสีย teleport เพราะว่าแค่จะมาเอาบอลลอนที่เรามาเอาได้ก่อนนะนะ
อ่าก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่วิ่งไปเอาเลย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 ให้ไวเลยให้ไวเลย
เห็นพี่เจมอ่ะไอ้เหี้ย
มันจะรู้ตัวไหมนะ ไม่น่า ถ้าเขาไม่ขี้สงสัยอะนะ
เอาบนป่ะป้อมบนป่ะเราดันไวกว่าเยอะเลยนะอินทีกลางมันก็มีนะ
เฮ้ย
กำลังไป
เฮ้ยมาร์คเอ้าเฮียกูเป็นไรอ่ะ
พี่ สวยพี่
มองไม่เห็นอะไรเลยวะ
เฮ้ยกูปิงฮัลโหลเกิดอะไรขึ้น
มืดตึ๊บ
ขึ้น
โทษว่ะ
อุ้ยจิน จินแรงมาก
วาร์ปวาร์ปกูเห็นทุกอย่างวาร์ปหมดเลย ไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปหมดเลย
โอ้โห
จินแรงมากเลยน่ะ
อืมสู้ยากเลยครับมันยิงสู้ยากนะเกม
โอ้โหโอ้โหหยุดนานแน่แน่ โอ้
มืดมืด
โอกาสทองเรามาแล้ว โอกาสทองเรามาแล้ว
ไปเอ็น
ตอนยี่สิบวิพี่ เห็นไหมฮะ
ลองดูอะต้องลองดูแล้วอะโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆต้องรีบดันอะ
เห็นเลย
ป้อมอยู่ป้อมอยู่ป้อมอยู่ป้อม
ความอยู่พี่
ตีคาร์ลอนก่อนตีคาร์ลอนตีคาร์ลอนตีคาร์ลอน
ตีแล้วพี่
เหลือใครอ่ะเหลือกูกับใครอ่ะเอ้าตัวตีโอ้ป้อมป้อมตีกูคนเดียวเลย
มาหนีมา
หนีไม่รอดหรอกต้องเทรดแรกเดียวเมื่อกี้หนีก็ตายอยู่ดี เอลเดอร์นี่จะ
หยุด หยุดขอร้อง
เพราะน่าจะโดนกินนัดเดียวอะ
ขอร้อง
รออะไรอะนัดสี่อะยิงน้องฟ้า
หยุด
เป้งเดียวแตก
ยังจะวิ่งมาปักวอร์ดบาลอนไว้ก่อน
เฮ้ยฟ้าสวย สวยฟ้า อยู่
ปล่อยเลย
โอ้
ไรอยู่ครบ
ปล่อยเลยป้อมนี้ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยแบบหมดวะ
ยโอ้ย เขาเอาบาลอนอะ
หมดแล้วพี่มังกรอ่ะ
โอเคโอเคโอเคไปบอลลอนไปบอลลอนดีกว่า
จะทันไหม
ไม่ทันถ้าอย่างเงี้ย
ไม่น่าทัน
ค่อยๆเล่นไปก่อนมันก็ไม่ได้แบบรีบร้อนเองเรา
ก็ยังดีโชคดีอะที่มันยังแบบยังเอาบอลลอนไปแล้วแบบมันไม่ดันมา อยู่ได้ปะอุ้ยนึกว่ามีติดถ้ามันปลดได้อะไอ้เหี้ย
กินอยู่บนพี่กินอยู่บน
เอ้าไอ้เหี้ย อุ้ยสวย
เดี๋ยวสวย
ของตันละกว่าจะตัน
ใช่ใช่พี่คนไม่กลัวเลยอ่ะ
น้องละลายเกาะไปแล้วอะ
บอลถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะ
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คมึงอะโอ้
แคดิออนใหม่
ถอยเลยถอยแล้วเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเออเอาข้างหลัง
แปดพี่
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไอเด็กจอก
เออสวย กลับไปกลางๆนะกูกลับไปกลางๆนะ
เอลเดอร์จะเกิดอีกแล้ววันนี้
ใช่ มึงคนเดียวนั่นน่ะ
อารอน
ไม่รอเพื่อนมาก่อนวะปอน
คือถ้ากูเนี่ยถ้าถ้าผมไม่เดินมาก่อนเราจะไม่เห็นทารอน
อารอนมันดันอะ
เออทารอนมันดันนะเอายังไง ไม่รู้ว่ากูก็ไม่รู้ว่าเอาไงก็ไม่รู้กูต้องดันกูต้องทำทุกอย่างแล้ว
บวกแม่งเลย เออเอาดิเอลเดอร์
เรียกมังกรเรียกมังกรรีบกลับบ้านคนเอกไอ้ไอ้วางกลับเลยคนนึง
กลับเลย
teleport ที่ว่า
ไปแล้วพี่
แม่งเอ้ยจิน
นี่กูเข้าใจผิดว่ะ
หานกลาง
การไหวป่ะวันเนี้ยปอนมีอันติอยู่
จิน
ไอ้การน่ะมันกันได้อยู่แล้วมาร์คมันมีติปะ
พี่พี่
อะไรมาร์ค
มาแล้วพี่
เอ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยปิงพอดีไอ้สัตว์เอ้ย
ได้อยู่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 
เออสวย โอเค มึงบอกกูสิว่าเมื่อกี้เป็นแผนมึง
ไม่เมื่อกี้มันปิงพอดีไหมเขาตกพอดีเลยอ่ะแป๊บเดียวอ่ะขึ้นมาแป๊บเดียวอ่ะสู้สู้มาร์คมึงสู้มันได้
แต่มันมีเพื่อนพี่ ที่ผมมีตีผมเปิดติดแล้วพี่
พุ่งไปมาร์คพุ่งไปทีเดียวเออ
สวยดันกลางได้ปะดันกลางได้ปะ
ดันต่อดันต่อพวกที่นี่ชอบดักไอ้สัตว์ดักที่อะไรหนาระวังทารอนดัก
อารอน
กูวิ่งเข้าใส่เลยเลย
หมาระวังนะแรงนะ
อืม
ตีป้อมแล้วพี่
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนตีป้อมตีป้อมป้อม
ตีป้อมนะ ป้อมตีป้อมตีป้อมทุกคน ตีป้อมอยู่มาตีป้อมอยู่
สวย
เพราะผมเลวไปแก
ยากไปสัตว์ งั้นนั่นมึงงั้น easy กว่านี้เยอะถ้าเกิดเล่นที่สระบุรีแล้วเน็ตไม่เป็นแบบเนี้ย
เฮ้ย
<laughs>
I will not be restrained.